สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดมีเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับ งวดละประมาณ หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะครับ ผ่อนดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ สองจุดห้าเก้า นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เองนะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจัดไฟแนนซ์นะ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ โทรเข้ามาหรือแอดไลน์ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ป๊อปเพชรยนต์นะครับ เมมชื่อไว้ได้เลยนะ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะ รถมือเดียว รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ เขาเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ สามารถเช็คได้ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะครับ เรื่อง maintenance อะไรต่างๆนะ เขาเข้าศูนย์บริการตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ผ่อนเบาๆนะ แปดสิบสี่ งวด หกพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ รถคันนี้จอดที่สาขาหนึ่งนะ สาขาหนึ่งเขาจะเก็บงานหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะ ฝากระโปรงหน้านะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไฟนะครับ ไฟคู่หน้าเป็นไฟ multi-reflector นะ หลอดไส้แบบฮาโลเจนนะ โคมสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดนะ กระจังหน้าโครเมียมสามเส้นแบบนี้นะครับ สวยๆ เช่นเดียวกัน มีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะ ชัดเจนเลยนะครับ แบรนด์หลักนะ โตโยต้านะครับ ไฟทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ มีรอยหมองบ้างจากการใช้งานนะครับ ริ้วรอยเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะ ไม่มีผลต่อการใช้งานต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ตัดด้วยสีดำตรงช่องลมและช่องไฟตัดหมอกนะครับ ป้ายทะเบียน ห้า กไก่ ดชดา สองหนึ่งหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ แก้มหน้านะครับ สวยๆนะ แก้มหน้ากับกันชนหน้านะครับ ร่องไฟสวยๆเสมอกันแบบนี้นะ ชิดๆกันแบบนี้เลยครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับ แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ แม็ก two-tone นะครับ สีบรอนซ์เงินปัดหน้าเงาแบบนี้นะ รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับ ซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะต้องบอกว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยดอกหนาๆร่องลึกๆนะครับ แบบนี้นะ ยางปีเดียวเองนะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆนะ ผมเปิดแฟลชให้ชมเลยมาดูซุ้มล้อกันบ้างดีกว่านะครับ ซีลทางมะพร้าวสีไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมนะ โช้คสวยๆนะ ซุ้มล้อไม่มีผุก่อนนะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน สวยๆแบบนี้นะครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับ ตัวรถนะบางๆเลยนะครับ โลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ คันนี้เหลี่ยมสันนะ คมๆแบบนี้นะครับ นี่ ผิวพรรณต่างๆ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดเลยนะครับ รถเก็บงานให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับรถที่จอดสาขาหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบอาจจะมีการทำสปาก่อนส่งมอบให้อีกรอบหนึ่งนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ กันสาดมีให้รอบคันด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหลังคากันบ้างนะครับ หลังคาใสๆเนียนๆแบบนี้นะครับ สีไม่ด้านนะ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ เงาๆนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มีคาดโครเมียมมาให้นะครับ พาชมทุกจุดเลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันผ่อนเบาๆนะ มาดูบอดี้โครงสร้างของตัวรถกันนะครับ หัวน็อตแก้มหน้าซ้ายเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ซอกประตูสวยๆนะนะครับ เสา เอ สวยๆแบบนี้นะครับ รถทางเพชรยนต์นะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ การันตีให้นะครับ จุดนี้ หัวน็อตเดิมไม่เคยแกะเคยไขนะครับ นี่ อยู่ในสภาพเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลย แผ่นเพจนะ ปี หนึ่งหกจุดหนึ่งหก แท้ๆเลยนะครับ เลขบอดี้ตัวถัง เลขเครื่องยนต์ตรงนะครับ เสา บี สวยๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ผ่อนเบาๆนะ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซีลนะนี่ครับ เรียงตัวสวยๆเสมอกันแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์คต่างๆนะยังอยู่ในสภาพเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ มาชมกันนะครับ ซีลประตูหลังกันบ้างนะ หัวน็อตยังเดิมๆซีลก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะ เสา A เสา B เสา C นะครับ ผิวพรรณต่างๆนะเงาๆนะครับ นี่ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ได้เป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ยางโยโกสี่เส้นเช่นเดียวกันนะครับ ปีใหม่ๆเลย ปี สองพันยี่สิบสอง ยางปีเดียวนะ ผิวพรรณนะครับนี่สดใสนะ เงาๆแบบนี้ อยู่ใต้หลังคานะครับ มันอาจจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับ นี่ มาจากหลังคาตัวนี้เลยนะครับ สีมันเลยสะท้อนแสงสีเหลือง ที่จริงสีสวยมากนะครับ ถ้ามองจากตาเปล่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียงเม็ดสวยๆ ไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองแต่อย่างใดนะครับ คิ้วฝาท้ายได้เป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลยนะครับ ลากไปยันไฟอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ สวยๆใสๆเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ ไม่หมองด้วยนะครับ กระจกมองหลังขออภัยครับกระจกด้านหลัง มีไล่ฝ้ามาให้นะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในนะครับ มาพร้อมกับระบบลำโพงคู่หลังนะ อยู่ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ โลโก้ต่างๆนะ Toyota Corolla Altis มีให้ครบถ้วนเลย หนึ่งจุดหก จี นะครับ ไฟทับทิมมีให้สองดวงนะครับ ติดอยู่ที่กันชนท้ายนะ กุญแจนะครับ เป็นสามารถเปิดได้จากกุญแจเลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะ พาชมนะ รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ หาไปใช้นะครับ อาร์คเดิมๆสวยๆนะ ร่องน้ำสวยๆเนียนๆแบบนี้นี่ครับ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ซีลต่างๆนะ เล็บจิกได้นะครับ นี่ เล็บจิกได้เลยนะครับ ซีลเดิมฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมโรงงานอย่างแน่นอนเนาะ สวยๆแบบนี้อาจจะมีริ้วรอยถลอกเล็กน้อยบ้างนะ เกิดจากการใช้งานนะครับ จุดนี้ เม็ดอาร์คร่องน้ำต่างๆนะ อาร์คโดยโรงงานนะครับ นี่ ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ เกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะ เม็ดพวกนี้จะไม่อยู่แล้วนะครับ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่า คานหลังด้านในนะ มีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยเนาะ แต่สีก็ยังสวยเสมอกันอยู่นะ ในส่วนของคานด้านหลัง ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับ นี่ ไม่มีรอยเจาะแต่อย่างใดนะ สะอาดสะอ้านนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างนะ แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะ ซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะครับ นี่ไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบถ้วนเลย แม่แรงยางอะไหล่นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะ ดูซีลด้านหลัง ซีลทางมะพร้าวสีไข่ก็ยังอยู่นะครับ ด้านหลังนะ สวยๆเช่นเดียวกันนะครับ หากท่านใดนะครับ สะดวกมารับชมด้วยตนเองนะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ หากมานอกเหนือจากเวลานั้นนะ รบกวนติดต่อผมส่วนตัวได้เลยนะครับ ป๊อปเพชรยนต์นะ เดี๋ยวผมจะอยู่รอนะครับ มาชมด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ ภายในเขาตกแต่งเป็น two-tone นะ สีดำตัดกับสีเบจนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ two-tone นะครับ สวยลงตัว สปอร์ตสปอร์ตนะครับ อันติดนะ ใช้งานอึดถึกทนนะครับ แผงประตูนะครับ ไม่ช้ำนะ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับ ตัว G นะ เซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีให้มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ มาดูซีลประตูฝั่งคนขับนะ สวยๆเดิมๆนะครับ พร้อมลุยอยู่แล้วนะครับสำหรับอัลติสนะ พร้อมลุยทุกสภาพนะครับ เครื่องก็พันหกเหลือๆอยู่แล้วนะครับ นี่หัวน็อตแก้มหน้าด้านขวาก็ไม่เคยขยับเช่นเดียวกัน ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ซอกประตูสวยๆเลยนะ เสา A เสา B นะครับ สติกเกอร์ต่างๆ part เดิมโรงงานตำแหน่งเดิมๆก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ออกรถกับทางเพชรยนต์นะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนึ่งปีเต็มให้ไปเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วย ทำสปาขัดสีให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับ ด้านในนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มด้วยหนังนะ สีดำไม่ลอกไม่ร่อนนะ ใช้งานได้ปกติแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ จากพวงมาลัยเลยเนาะ แอร์แบ็กมีให้ด้วยกันคู่หน้านะครับ กระจังหน้าสามเส้นนะ มีแอร์แบ็กให้สองใบนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เข้าแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจได้นะ ผ่อนดอกเบี้ยถูกๆเลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้ค่างวดอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ต้องเป็นลูกค้าที่มีเครดิตนะ ถึงจะเข้าแคมเปญนี้ได้นะครับ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะ ไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดนะครับ สะอาดสะอ้านนะ ภายในน่าใช้มากนะครับ ผ่อนเบาๆนะ ผ่อนเบาๆเลยคันนี้ วิทยุต่างๆ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะครับ คอนโซลกลางเขาจะแต่งออกเป็นลาย ลาย Kevlar นิดนึงนะครับ วิทยุเดิมพัดเดิมโรงงานเลยนะ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะ เกียร์ Tiptronic นะ สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ ตบมาฝั่งขวานะ เล่นเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้เองเลยนะครับ ที่วางแก้วมีให้สองใบนะ ที่เก็บของใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ชำรุดไม่แตกไม่ร้าวแต่อย่างใดนะครับ อันนี้เป็นใบสคบนะ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ราคาตามตรงผมขายราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับ ปี สองพันสิบหก หนึ่งจุดหก จี นะครับ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้คันนี้ไปใช้นะครับ มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่านะครับ ไม่มีรอยเจิมนะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยสีแต่อย่างใดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทางเรามีเซลล์มากกว่า สามสิบ ท่านเลย ต้องรีบเลยนะครับ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นแน่นอน นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ ราคานี้เนาะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจ เดินไม่ได้สีเบจนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นเนาะ เบาะเต็มๆใบเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะ ด้านหลังนะ กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้หนึ่งฝั่งนะครับ เก็บเอกสารเก็บสัมภาระได้นะ นี่สะอาดสะอ้านนะ ภายในเบาะหนังนะ ทำความสะอาด ดูแลรักษาง่ายนะครับ มันไม่เปื้อนง่าย มันเช็ดง่ายด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย เบาะเต็มๆใบ ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะ สนใจคันนี้นะครับ ป๊อปเพชรยนต์ เป็นอีกหนึ่งคันเลยที่สวยมากๆนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวไปชมตัวเครื่องและเครื่องยนต์ เครื่องยนต์และห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ เครื่อง สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า สามารถเติมได้นะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาชมตัวเครื่องนะ เปิดแฟลชให้ด้วยนะครับ นี่ชัดๆกันไปเลย ชัดเจนทุกจุดนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีของตัวเครื่องนะ ก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เครื่องแห้งๆนะ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะครับ หม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ นี่ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้รอยมาร์กสีแต้มสียังชัดเจนอยู่นะครับ สวยๆนะ เครื่องแห้งๆเลยนิ่งๆแบบนี้นะ ใช้งานได้ปกตินะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะ สมบูรณ์นะครับ แบตเตอรี่นะ ใหม่ๆเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นอุปกรณ์ต่างๆนะ มาร์กสีแต้มสีของเขาก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดเลย เครื่องเกียร์นะ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมเลยนะครับ มาร์กสีแต้มสีต่างๆของตัวเครื่อง ก็ยังมีให้เห็นครบๆนะครับ มาเริ่มกันที่ คานหน้ากันก่อนนะ เป็นอาร์คเดิมๆนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะ ตาปั๊ม L นะครับ คานหน้าด้านซ้ายก็ยังสวยๆอยู่นะนี่ครับ ตาปั๊มด้านล่างนะ ซับในคานหน้าด้านซ้าย เบ้าโช้คนะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ แก้มหน้าด้านซ้ายของน็อตไม่เคยแกะเคยไขเลยนะ นี่ครับ สวยๆนะ เม็ดอาร์ค อาร์คพวกนี้จะเกิดขึ้นจากโรงงานนะ หัวหัวน็อตฝากระโปรงนะ เกิดการขยับนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบนะ บ่งบอกได้ถึงฝาเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่นะครับ ถ้าดูผมมาหลายๆคันนะ ตำแหน่งสติกเกอร์เขาจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ ก็ยังเดิมๆ เม็ดอาร์คนะครับ รูกลมๆก็ยังกลมๆนะ ไม่บิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวพาชมนะ สติกเกอร์เหรียญบาทยังอยู่นะครับ มั่นใจได้เลยนะ ตาปั๊มโตโยต้าก็ยังอยู่ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอน การันตีให้นะครับ อาจจะเคยขยับนะ ไปเก็บงานนะครับ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเพียงเท่านั้นนะครับน็อตแก้มหน้าด้านขวานะครับ หัวน็อตก็ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับ ซีลต่างๆนะ สวยๆเลย ตาปั๊ม R ปั๊ม L นะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ คานหน้านะครับ ต้องบอกว่าสีสวยเสมอกันทั้งคานเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะ เครื่องบล็อกเดิมไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะ รถไม่เคยกลับไมล์กอไมล์นะ เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับ ในส่วนของแผ่นพลาสติกตรงนี้นะ มันจะมีอีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้ยังใส่ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวให้ทีมช่างจัดหาให้นะ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ มาดูคานหน้าด้านล่างนะ หัวน็อตขออภัยครับ ตัวเลขก็ยังอยู่ชัดเจนนะ คานไม่บิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะครับ มีเพียงแผ่นพลาสติกตรงนี้ที่หายไปเนาะ เดี๋ยวเราตามหาให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงจุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ ผ่อนถูกๆเลย หกพันสองร้อย บาทเท่านั้น แปดสิบสี่ งวด Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ถ้ามันยังไม่ชอบคันนี้นะครับ เรามีอีกหลายคันเลยให้ได้เลือกใช้เลือกชมกันนะครับ นี่ มีเป็นโกดังเลยนะครับสำหรับ Altis นะมีหลายคันมากๆนะครับ หากไม่ชอบคันนี้คันอื่นก็ยังมีนะ ประมาณนี้นะครับ หากไม่ชอบรถเก๋งนะ รถตู้ รถ Fortuner รถกระบะนะครับ เรามีมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ